เมื่อพาคินบอกความจริงกับคำสิงทั้งหมดว่าเขาคือบริวารของพญานาคพังคีและคำสิงก็คือพังคีกับชาติมาเกิดนั่นจึงทำให้คำสิงตกใจมากและเชื่อในคำพูดของพาคิน คำสิงเข้าไปหาไอรดาที่บ้านพักครูเรียกชื่อไอรดาไอรดาที่ได้ยินก็มองเห็นคำสิงพยักหน้าเรียกเธอให้ออกมาบอกว่าเขามีเรื่องอยากจะคุยด้วย คำสิงเข้าไปจับมือของไอรดาไว้เพื่อต้องการจะบอกให้ไอรดารู้ว่าเขาเป็นห่วงเธอเขาจึงขอร้องให้เธอกลับกรุงเทพไปก่อนแต่ในระหว่างนั้นนาคินีศรีตลาก็ปรากฏตัวนาคินีศรีตลาพยายามเกลี้ยกล่อมให้คำสิงยอมรับดวงจิตของพญานาคพังคีและเดินทางกลับสู่เมืองบาดาลดังเดิมโดยบอกไปว่าเมื่อในอดีตเจ้าพี่เคยรักมัน นางยอมรับไม่ได้ที่เจ้าพี่ไม่ใช่มนุษย์เผ่าพันธุ์เดียวกัน ร่างกายของเจ้าพี่ตอนนี้กำลังจะกลับสู่ร่างเดิมแล้ว อารดาที่ได้ฟังก็ตกใจจนแทบไม่อยากเชื่อว่าคำสิงคืออดีตคนรักของเธอในอดีตชาติที่เธอเคยเกิดมาเป็นคำกองและเจ้าหญิงไอ่คำ คำสิงคือพญานาคพังคีที่กลับชาติมาเกิดนั่นจึงทำให้อารดาเริ่มเชื่อและต้องสืบหาความจริงเรื่องนี้ต่อไป วันต่อมาบุญยังก็อาสานำปิ่นโตอาหารมาให้กับอารดากับเป้กินอารดากับเป้จึงเอ่ยฝากคำขอบคุณให้กับคำสิงที่คอยดูแลเธอเป็นอย่างดีซึ่งกรวิทย์ก็กำลังมารับอารดาให้ออกไปด้วยกันทำให้เป้ต้องกินอาหารคนเดียวอีกตามเคยงานนี้เป้อิ่มอยู่คนเดียวทั้งเรื่องอารดาไม่เคยที่จะได้กินด้วยหรอกบุญยังที่ได้ข่าวว่าหมอคงกำลังทำพิธีบางอย่างจึงบอกกับอารดากรวิทย์และเป้ไปว่าฉันได้ยินว่ากำนันศักดิ์ได้ประกาศว่าอาจารย์คงจะอัญเชิญปู่พ่อพังคีมาประทับร่างเพื่อหลอกเอาเงินชาวบ้านอีกแล้วอารดากับกรวิทย์ได้ยินแบบนี้จึงพากันไปดูสถานที่ทำพิธีของหมอคงทันทีเมื่ออารดากับกรวิทย์เดินไปถึงก็เห็นหมอคงกำลังไล่คาถาบอกให้องค์พญานาคพังคีนคราชลงมาประทับร่างของข้าพเจ้าบัดนี้ ซึ่งในตอนนั้นกรวิทย์ได้ถ่ายภาพทำพิธีอัญเชิญพญานาคพังคีเข้าร่างของหมอคงเอาไว้ด้วย ส่วนตัวคำสิงเองที่อยู่ที่โรงเรียนก็เหมือนถูกเรียกให้ไปหายังพิธีของหมอคงคำสิงที่ไม่อาจต้านทานดวงจิตของพังคีได้จึงต้องเดินออกไปตามเสียงเรียกนั่นเมื่อไปถึงหมอคงก็เรียกงูบริวารเข้าไปจัดการกับคำสิงจนทำให้คำสิงต้องไล่พวกงูบริวารของหมอคงออกไปและใช้ไม้เพื่อทำลายพิธีของหมอคงด้วยแต่อาเรดาก็เข้ามาแล้วก็รีบห้ามเอาไว้ได้ซะก่อนคำสิงจึงยอมทำตามคำขอร้องของอาราดาเขาเองก็พยายามควบคุมสติไม่ให้ตัวเองทำบาปทำกรรมไปมากกว่านี้ เมื่อไอรดารู้ว่าคำสิงในอดีตชาติเป็นคนรักของเธอและยังเป็นพญานาคพังคีอีกด้วยไอรดาจึงเก็บข้อมูลเหล่านี้เพื่อทำสารคดีพร้อมเล่าเหตุการณ์ตอนที่เธอเจอกับนาคินีศรีตลาที่เป็นเมียของพญานาคพังคีให้กรวิทย์กับภูผาได้ฟังจนทำให้กรวิทย์กับภูผาอยากรู้อยากเห็นเหมือนดังที่ไอรดาเล่ามาพวกเขาจึงร่วมมือกันตามสืบหาความจริงให้กระจ่าง ในขณะที่นาคินีศรีตลาต้องการของสำคัญบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ก่อนที่เมืองเอกชตีตาจะล่มสลายในอดีตเธอจึงยื่นข้อเสนอให้กำนันศักดิ์และพรรคพวกช่วยขุดสมบัติชิ้นนั้นขึ้นมาโดยจะยกสมบัติที่เหลือทั้งหมดให้กับกำนันศักดิ์ซึ่งนาคินีศรีตลาต้องการแค่กระดิ่งคล้องคอของกระรอกเผือกพังคีเท่านั้นเพราะกระดิ่งนั่นมีดวงจิตของพังคีสิงสถิตอยู่ จู่ๆไอรดาก็หายไปในป่าลึกคนเดียวทำเอาทุกคนร้อนใจกันยกใหญ่โดยเฉพาะกรวิทย์ที่อดเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของเธอไม่ได้จึงต้องรีบออกตามหาไอรดาทันทีจนกรวิทย์ได้เจอกับไอรดาในป่าและใช้กิจนาคราชช่วยเธอไว้ได้จากพวกของนาคินีศรีตลา เมื่อไอรดาต้องการจำเรื่องราวในอดีตชาติให้ได้เธอจึงไปหาแสนเมืองกับมณีลินให้ช่วยฟื้นความทรงจำในอดีตของเธอแสนเมืองกับมณีลินที่ไม่อาจจะบอกความจริงได้จึงบอกเป็นเพียงในๆว่าเจ้าจะต้องระลึกชาติได้ด้วยตัวของเจ้าเองและแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีตชาติระหว่างเจ้าชายผาแดงเจ้าหญิงอายคำและพังคีนาคราช หลังจากที่นาคินีศรีตลาได้กระดิ่งคล้องคอของกระรอกเผือกมาได้สำเร็จนางจึงนำเอากระดิ่งนั่นไปใส่ในปากของคำสิงจนทำให้ดวงจิตของพังคีที่อยู่ในตัวของคำสิงกลับมาได้อย่างสมบูรณ์แล้วคำสิงจำเรื่องราวในอดีตได้ทั้งหมดคำสิงจึงแปลงกายเป็นพญานาคเพื่อมาแย่งชิงไอรดากลับคืนมาเป็นเมียของเขาดังเดิมไอรดาและกรวิทย์ที่ได้เห็นพญานาคพังคีพวกเขาก็เกิดกลัวอย่างสุดขีดเหมือนดั่งช่วงเวลาที่เจ้าชายผาแดงพาเจ้าหญิงไอ่คำขี่ม้าหนีฝูงพญานาคที่เข้ามาถล่มเมืองเอกจีตานั่นจึงทำให้ทั้งไอรดาและกรวิทย์ระลึกชาติและจำเรื่องราวในอดีตได้ทั้งหมดว่าเขาและเธอก็คือเจ้าชายผาแดงและเจ้าหญิงไอ่คำในอดีตกรวิทย์ที่ในอดีตชาติไม่สามารถปกป้องเจ้าหญิงไอ่คำได้มาครั้งนี้เขาจะต้องปกป้องไอรดาให้ได้ด้วยกิจนาคราชที่มีอยู่ในมือกรวิทย์ใช้กิจนั่นต่อสู้กับพญานาคพังคีจนสามารถหนีรอดออกมาได้พร้อมกับไอรดาและมาหลบอยู่ที่เทวาลัยพญานาคพังคีจึงแปลงกายมาเป็นคำสิงเข้ามาหาไอรดาไอรดาที่จำเรื่องราวในอดีตได้ทั้งหมดแล้วจึงบอกไปว่าข้าเคยอธิษฐานเอาไว้ว่าเกิดชาติหน้าฉันใดก็อย่าได้เกิดมาเป็นคู่กับพังคีทุกภพทุกชาติไปมาตอนนี้ข้าขอเปลี่ยนคำสาบานของข้าว่า หากเกิดชาติหน้าฉันใด หากข้าได้พบกับพังคีอีกครั้ง ข้าจะรักพังคีแบบไม่มีเงื่อนไข ทำให้พังคียอมอโหสิกรรมให้กับดวงวิญญาณทุกดวงที่นาคินีศรีตลาเคยสาปแช่งเอาไว้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด นั่นจึงทำให้วิญญาณทุกดวงหลุดพ้นจากคำสาปและสามารถไปเกิดใหม่ได้ ส่วนคำสิงที่ได้อโหสิกรรมให้กับวิญญาณทุกดวงแล้ว ก็ได้ไปบวชตลอดชีวิต จนได้เป็นพระอริยสงฆ์ คำสิงสามารถถอดดวงจิตของพังคีได้สำเร็จ จนพังคีได้ไปเกิดใหม่ ส่วนความรักของอลดากับกรวิทย์ก็ได้แต่งงานและได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนแก่เฒ่า และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ซึ่งลูกของอลดากับกรวิทย์ก็คือดวงจิตของพังคีที่ได้มาเกิดใหม่ และที่อลดาเคยสาบานเอาไว้ว่าจะรักพังคีแบบไม่มีเงื่อนไข ก็เป็นดั่งคำสาบาน เพราะพังคีได้มาเกิดเป็นลูกของอลดากับกรวิทย์ในปัจจุบันนี้ อลดาจึงมอบความรักให้กับพังคีแบบไม่มีเงื่อนไขอีกต่อไป เป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่แม่มีให้กับลูก เมื่อเวลาผ่านไปมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจิตของพังคีก็ได้มาเกิดใหม่อีกครั้ง เป็นอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มรูปงามที่สาวๆต่างหมายปอง ส่วนอารดาก็มาเกิดใหม่เป็นแฟนคลับของอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มคนนี้ จนทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันที่ศาลเจ้าหญิงอ่ายคำ และเกิดตกหลุมรักกัน ซึ่งดวงจิตของพังคีก็ได้สมหวังในความรักกับอารดาที่มาเกิดใหม่เป็นภพแรกได้สำเร็จ และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ซึ่งก็คือดวงจิตของเจ้าชายผาแดง เพราะทั้งสามคนมีบ่วงกรรมที่ต้องเกิดมาอยู่ร่วมกันทุกภพทุกชาติไป จบบริบูรณ์ หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไป ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ